สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในวันนี้เรามาเรียนกันนะคะในวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคทางภาคเหนือนะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ภาคเหนือนะคะ นักเรียนเห็นภาพตรงนี้ไหมคะ แสดงให้เห็นถึงทราบได้เลยว่าคือภาคเหนือ ภาคเหนือมีที่ตั้งและอาณาเขตและที่ตั้งทางภูมิภาคก็คือนะคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก อยู่ที่ละติจูดที่เท่าไหร่เท่าไหร่ รายละเอียดอยู่ตรงนี้ นักเรียนลองไปศึกษาดูนะคะ อ่านดูนะคะ ครูขอข้ามมาที่ที่ตั้งสัมพันธ์กันเลย ที่ตั้งสัมพันธ์นะคะ ทางทิศเหนือ ทิศเหนือจะติดต่อกับสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่านะคะ และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่เหนือสุดของทางภาคเหนือก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูทิศใต้นะคะ ทิศใต้ได้ติดต่อกับทางภาคกลางและภาคตะวันตก ซึ่งดินแดนที่อยู่ใต้สุดนะคะของทางภาคเหนือก็คืออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ นักเรียน ต่อไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็จะติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ดินแดนที่อยู่ตะวันออกสุดของทางภาคเหนือก็คือเทือกเขาเพชรบูรณ์อำเภอปัว จังหวัดน่านนะคะ ส่วนทิศตะวันตกก็คือได้ติดต่อกับสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่า ดินแดนที่อยู่ทางตะวันตกสุดของทางภาคเหนือก็คืออำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ อีกทั้งภาคเหนือยังมีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 93,691 ตารางเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมดพื้นที่ของ 9 จังหวัดก็คือ มีจังหวัดอะไรบ้างนักเรียนทราบไหมคะ มีจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และพะเยา ซึ่งเป็นภาคที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ต่อไปนักเรียนมาดูลักษณะภูมิประเทศกันบ้าง ลักษณะภูมิประเทศของทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศที่มีพื้นที่เป็นภูเขามากกว่าทุกๆภาคถึง78%ของพื้นที่ทั้งหมดของภาคเหนือเลยทีเดียว เรามาดูนะคะ อันนี้คือเขตทิวเขาและภูเขานะคะ เขตเทือกเขาแดนลาวนะคะ ภาพนี้คือเขตเทือกเขาแดนลาวนะคะ และภาพนี้ก็คือเทือกเขาถนนธงชัยนั่นเอง ต่อไปเรามาดูนะคะ เขตทิวเขาและภูเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้รายละเอียดนักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมดูนะคะ เทือกเขาผีปันน้ำนะคะ จะเป็นลักษณะจะล้นๆนะคะ จะมีต้นไม้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนทิวเขาและภูเขานะคะ ต่อไป นักเรียนมาดูลักษณะภูมิประเทศที่ราบและหุบเขานะคะ ที่ราบแม่น้ำวังก็จะมีแหล่งแม่น้ำที่สำคัญของจังหวัดของทางภาคเหนือนะคะ ก็คือที่ราบแม่น้ำวังซึ่งอยู่ในจังหวัดลำปางนั่นเองนะคะส่วนรูปนี้คือที่ราบแม่น้ำปิงเป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญของทางภาคเหนือเลยทีเดียว จะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนนะคะต่อไปเรามาดูลักษณะภูมิประเทศที่ราบและหุบเขากันบ้าง ที่ราบและหุบเขานะคะก็คือที่ราบแม่น้ำอิงแม่น้ำอิงเป็นไงคะจะอยู่ติดกับที่ราบนะคะแม่น้ำกกอยู่ในเขตอำเภอพานจังหวัดเชียงรายอำเภอเทิงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมอำเภอลาน้อยอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะต่อไปนะคะที่ราบแม่เมยที่ราบแม่เมยเขาบอกว่าเป็นเส้นพรมแดนกั้นนะคะระหว่างไทยกับพม่านะคะ เป็นที่ราบแคบเป็นที่ราบแคบๆในเขตอำเภอแม่สะเพียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูภูมิอากาศกันบ้างนะคะอย่างที่เราทราบกันทางภาคเหนือภูมิอากาศก็จะเป็นภูมิอากาศที่หนาวและก็เย็นนะคะซึ่ง ภาคเหนือเนี่ยจะได้รับลมจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม2ชนิดด้วยกันก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาไปจนถึงกลางเดือนกุมภาเลยทีเดียวนะคะนักเรียนนะต่อไปลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะคะนะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาติก็คือน้ำนั่นเองนะคะจะมีอุทยานอะไรบ้างอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่น้ำปิงแม่น้ำเมยนะคะ พวกนี้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือทรัพยากรธรรมชาติหรือน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูทรัพยากร ทางธรรมชาติก็คือป่าไม้นะคะป่าไม้นะคะจังหวัดที่มีป่าไม้มากที่สุดของทางภาคเหนือคือจังหวัดเชียงใหม่นะคะรองลงมาคือแม่ฮ่องสอนและจังหวัดที่มีป่าไม้หนาแน่นที่สุดก็คือเชียงรายนะคะนะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะป่าไม้ในภาคเหนืออาจจำแนกตามลักษณะของพืชพันธุ์ที่เกิดที่ขึ้นได้ดังนี้มีป่าเบญจพรรณหรือที่เราเรียกว่าป่าผสมผลัดใบนะคะ 2ป่าดิบในภาคเหนือมีป่าดิบแห้งแล้งนะคะพบตามที่ลุ่มชื้นริมห้วยนะคะต่อไปป่าเขาสนป่าเขาสนส่วนใหญ่พบอยู่บนเขาที่สูงเหนือระดับน้ำทะเลนะคะตั้งแต่700 เมตรขึ้นไปนะคะทีนี้เรามาดูทรัพยากรทางธรรมชาติก็คือทรัพยากรทางสัตว์ป่ากันบ้าง ทรัพยากรสัตว์ป่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาคที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้และสัตว์ป่านานาชนิดเลยทีเดียวมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จำนวนมากซึ่งในปัจจุบันป่านี้นะคะถูกทำลายลงจำนวนสัตว์ก็เป็นไงคะนักเรียนลดน้อยลงไปสัตว์ก็ยังมีปรากฏบ้างนะคะแบ่งตามประเภทของสัตว์ป่าที่มีหลายชนิดอย่างเช่นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือลิงค่างและชะนีนะคะนะสัตว์ที่เลี้ยงขอโทษค่ะสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารอย่างเช่นหมีเสือหมีควายและหมีดำนะคะส่วนสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะอย่างเช่นพวกแมลงนกผีเสื้อประเภทต่างๆและสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เราจะพบอยู่ในเขตป่าดิบชื้นนะคะและขึ้นตามแม่น้ำลำห้วยนะคะนะ จึงไม่มีจังหวัดนี้นะคะจึงไม่มีสัตว์น้ำมากมายนัก มีแต่สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามห้วยอย่างเช่นกุ้งปูตามแถบภูเขาสัตว์ป่าประเภทต่างๆก็จะลดลงไปโดยเฉพาะสัตว์ป่าที่มีขนาดใหญ่ก็คือหมีเสือควายป่าพวกนี้ลดน้อยลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติประเภทแร่ธาตุทรัพยากรแร่ธาตุบ้าง ทางภาคเหนือเป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรแร่ธาตุทางภาคหนึ่งของประเทศไทยซึ่งนะคะมีแร่ธาตุอะไรบ้างนะคะก็คือแร่ดีบุกแร่ดีบุกที่พบอยู่ในทางภาคเหนือนะคะนะจะอยู่ทางเหนือและทางตะวันตกของทางภาคเหนือก็คือแม่ฮ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่และจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงรายนะคะแต่จะไม่ได้เยอะเท่ากับทางภาคใต้นะคะ ต่อไปทังสเตนหรือวูลแฟรมเนี่ยนะคะจะพบมากในภาคเหนือคือแหล่งแร่ซีไลท์นะคะ ซึ่งที่สิ่งที่สำคัญ10 เมืองที่สำคัญของ ทางภาคเหนือก็คืออำเภอเหมืองที่อำเภอแม่น้อยเหมืองห้วยหลวงเหมืองแม่สะพีเลียงทางด้านตะวันตกของลุ่มน้ำยวมนะคะอันสุดท้ายต่อไปตะกั่วและสังกะสีตะกั่วและสังกะสีก็คือแร่ตะกั่วและสังกะสีมักจะเกิดขึ้นร่วมกันนะคะแต่ที่จะพบอยู่ปริมาณน้อยๆไม่เพียงพอจะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์เหมือนที่ทางภาคตะวันตกก็คือในภาคเหนือเนี่ยมีแหล่งแร่ตะกั่วและสังกะสีในแถบอำเภอนะคะอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางและจังหวัดแพร่นั่นเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ครูสุกล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือ นะคะคืออะไรคะนักเรียนทราบไหมก็คือลักษณะทางกายภาพและภูมิภาคของทางภาคเหนือนะคะ ส่วนทางภาคอื่นๆนักเรียนก็ลองศึกษาดูในหนังสือได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้และนักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่ครูส่งให้ในกลุ่มนะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์กลุ่มส่งงานวิชาสังคมชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ